เวลาที่เรารักใคร เรามักจะใจอ่อน และเรามักที่จะยอมได้อย่างง่ายๆ แม้ในเรื่องที่เราไม่เต็มใจและรู้สึกไม่สบายใจที่จะทำให้ได้ วันนี้อุ้มจะมาแชร์กฎที่จะทำให้คุณเลิกใจอ่อน อย่าเชื่อง่าย ใจกล้าปฏิเสธ จดจำให้ขึ้นใจว่าใครดีใครร้ายกับเรา หยุดเชื่อในคำพูดของคนรักของเรา หยุดเชื่อว่าที่เขาพูดทั้งหมดจะเป็นเรื่องจริง และมากไปกว่านั้น อย่ามโนภาพตามในสิ่งที่เขาพูดและจินตนาการไปไกลมากยิ่งขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำคือจับคำพูดมาแมทช์กับการกระทำและดูว่าในสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นเรื่องเดียวกันและไปด้วยกันในเวลาที่คุณรอคอยการตัดสินใจได้ใช่หรือไม่ กล้าปฏิเสธค่ะ ตอนที่เรารักใครสักคนหนึ่ง เราก็อลุ่มอล่วยได้ เราก็ผ่อนปรนได้ เราก็เลือกที่จะทำในสิ่งที่เขาอยากได้ทำให้ ถึงแม้มันจะขัดอยู่ข้างในใจเราลึกๆคุณจะต้องมีคุณสมบัติในการกล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไม่เหมาะสมและไม่สมควรตั้งแต่แรก เพราะอะไร เพราะหากคุณยินยอมทำให้เขาไปยิ่งในช่วง probation ที่คุณอยากจะได้เขามาเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับตัวคุณเอง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือเมื่อเราทำให้เขาได้และถ้าวันหนึ่งเราปฏิเสธว่าจะไม่ทำมันจะมีคำถามกลับเข้ามาทันทีว่าเมื่อก่อนทำให้ได้ ทำไมตอนนี้ถึงไม่ทำให้ และมากไปกว่านั้นบางคนอาจจะใช้การที่เราเลือกจะไม่ทำให้เป็นเงื่อนไขไปนอกใจหรือไปออกนอกลู่นอกทางก็ได้ค่ะ จำให้ขึ้นใจว่าใครดีใครร้ายกับเรา ข้อนี้คงไม่ได้เป็นการแบ่งปันหรือชี้นำว่าเราจะต้องเป็นคนที่อาฆาตแค้นพยาบาทใดๆทั้งสิ้น แต่เราควรจะเพิ่มความจำในเรื่องเหล่านี้เข้าไป เรื่องที่ดีจำเป็นพลังงานสุขให้กับตัวเอง เรื่องร้ายที่เขาทำกับเราจำให้เป็นบทเรียน จำให้เป็นประสบการณ์ แล้วนำมันมาเป็นก้อนความคิดเพื่อให้เราตกตะกอนเป็นผลึก แล้วนำมาทำในขั้นต่อไปหรือในความรักครั้งใหม่ๆว่าจะไม่ปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก และถ้าหากเป็นเคสที่คนเดิมจะกลับมาง้อเรา ความจำตรงนี้ล่ะค่ะที่คุณจะต้องดึงและหยิบมาใช้ เพราะหากเขาเคยร้ายใส่คุณได้หนึ่งครั้งแล้ว มันเท่ากับว่าเป็นโอกาสที่เขาจะสามารถร้ายกับคุณได้อีกเป็นครั้งที่สอง เราคงไม่ต้องการให้ใครมาร้ายใส่เราซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะฉะนั้นเก็บไว้เป็น memory ที่จะเตือนใจตัวเองไม่ให้ใจอ่อนต่อไปค่ะ